คลิปนี้คือคลิปวิดีโอที่ผมจะมาแข่ง FCmobile นะครับ โดยที่ผมจะไปหาท้า Influencer นะครับเกม FCmobile นะครับ และวันนี้คนแรกที่ผมจะเชิญก็คือ คุณเอิร์ธ earthuedard ครับ สวัสดีครับ คุณเอิร์ธ earthuedard ครับ
สวัสดีครับ
<laughs> และนี่คือ guest และนี่คือ guest คนแรกของช่องนะครับผม คือคือวันนี้นี่วันนี้นี่ผมผมจะมาท้าคุณแข่ง
ข่าว
FCmobile นะฮะ
ครับผม
ใครแพ้นี่คือใช้แป้งเนี่ย บอมหน้าจนแบบขาวนะครับ คุณจะรับคำท้าไหม
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ เอ่อหลังจากที่ผมคิดวิเคราะห์และแยกแยะแล้วนะเออก็
ครับ
ก็มาดี
<laughs> แต่คุณไม่เคยชนะผมเลยนะ
<laughs> เคยชนะมาทีหนึ่ง
เอาเลย เออ
เออ
และทีมที่เราจะใช้แข่งกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทีมที่เกี่ยวกับ ยู ซี แอล นะ ช่วงนี้กำลังแข่งขันกันเลยนะครับผมในช่วงรอบ แปด ทีมนะครับผม ผมก็จะมีวงล้อนะ ให้เราเลือกนะครับผมสุ่มเบอร์มา แล้วก็เราจะไปเลือกการ์ดอีกทีนะครับ ว่าเราจะได้นักเตะคนไหนนะครับ อย่างเช่น ถ้าผมหมุนได้เลข สาม อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ผมก็จะกดการ์ดไป สาม ใบ หนึ่ง สอง สาม และนั่นแหละครับ คือนักเตะที่ผมจะได้เข้าทีมนะฮะ ซึ่งจะมีทั้งกองหน้ากองกลางแล้วก็กองหลังผู้รักษาประตูนะครับ เริ่มที่ตำแหน่งแรกนะครับ ผู้รักษาประตูก่อนครับ คุณเอิร์ธ earthuedard ครับ
ครับ
เพื่อเป็นการให้เกียรติแขกรับเชิญนะครับ
ครับผม
ผมจะเลือกก่อน
ได้เลยฮะ อะไร
ผมจะเลือกก่อนครับ ผู้รักษาประตู
อืมครับขอบ
อ่าฮะ
ขอบคุณครับพี่บู
ครับผม
ครับ
<laughs> ไปครับ และนี่คือหมายเลขที่ผมจะได้ผู้รักษาประตูนะครับ เอ่อของผมนี่ได้เบอร์
ครับ
เบอร์สามนะ เบอร์สาม
เบอร์สามเอ้ยเอาว่า
นี่เบอร์สามครับเบอร์สาม แล้วเราก็ จะได้เลือกการ์ดผู้รักษาประตูที่
เออ
เบอร์สามนะครับ
ครับดูคนแรกเอ้ยอื
เฮ้ย โกเบลอะโกเบล
ม โกเบลจากดอร์ทมุนด์นะฮะทุกคน
เออ เบอร์สองครับเฮ้ย
เออสองโอ้ยกูตัว
กูตัวอุ้ยตัวดีๆทั้งนั้น
ตัวนี้ดีนะ อ่ะตัวที่สามครับตัว
<laughs> และเบอร์สามครับ เบอร์สาม เบอร์สาม
ของพี่บูมเออ
อู้
เชฟตี้
เขาบอกเป็นเชนนี่ครับ และผู้รักษาประตูของคุณเอิร์ธ earthuedard นะครับผม เอาเลยไหมครับ คุณเอิร์ธ
ครับ เอาเลยครับผมลุยฮะ
ไปครับ ผมหมุนแล้วนี่
ผม ผมขอเลขหนึ่งนะ
ต้องบอกว่า <laughs> คือข้าม แม่งข้ามตัว ข้ามตัวดีๆไปหมดเลยนะครับผม
อ่า
เออ โอ้โห หมายเลขหกครับ
เลขหกเลขหกเลขหก
หมายเลขหกหมายเลขหก และตอนนี้ผมได้ทำการสลับการเรียบร้อยนะครับ หมายเลขหกของคุณเอิร์ธ earthuedard นะครับ ผู้รักษาประตู โอ้โห ไปแล้วอุ้ย
เฮ้ยออกไปแล้วสองเฮ้ย
สามแล้วนะ สามแล้วนะ
สามแล้วเหรอสี่
สี่ ห้า เอาละครับ
อื อห้า
<laughs> ไม่ต่างกัน
กูตัว
<laughs> ไปครับ
ซัมเมอร์
<laughs> ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันเลย
ยันซอมเบอร์ครับผม
โอ้
ผู้รักษาประตูของคุณเอิร์ธครับ
ย
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปสุ่มกองหลังแล้วกันนะก็คือจะสุ่มมาทั้งหมดสี่ตำแหน่งเลยนะครับผมสี่เลขเลยนะก็คือจะได้
อ่า
จบๆไปทีละแบบว่าแผงทีละแผงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แผงไข่นะ <laughs> แผงผู้เล่นนะครับผมมาเริ่มกันที่ตำแหน่งกองหลังนะครับผมซึ่งแน่นอนครับผมจะให้เกียรติเอ่อ
เอ้
เกรสของผมก่อนเสมอนะครับผมซึ่งผมจะเป็นคนเลือกก่อนนะฮะ
ครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ไปครับและการสุ่มกองหลังผมได้หมายเลขห้าหมายเลขยี่สิบแปดหมายเลขสามสิบเจ็ดแล้วก็หมายเลขสิบห้าครับมาดูกันครับว่าแผงกองหลังผมจะได้ใครบ้างนะครับโดยเลขที่ผมสุ่มได้เนี่ยมันเลขห้า สิบห้า ยี่สิบแปดแล้วก็เลขสามสิบเจ็ดนะครับผมโดยที่หมายเลขห้าของเรา สี่ ห้าเอาละ
เฮ้ยอะอาโรโฮ
โรนัลอาราโคครับโอ้ย อาราโคนี่
เฮ้ยตัวนี้ดีนะ
ถือว่าดีนะถือว่าดีและผู้เล่นหมายเลขต่อไปครับเลขสิบห้านะครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้านะก็กดไปอีกสิบครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เฮ้ย
เป็นแพ้
มาติแคท <laughs> แต่แต่แต่คือคนที่ผมผ่านไปนี่คือโอ้โหมีแต่ตัวโหดมาติแคทครับคนที่สองแล้วหมายเลขต่อไปเนี่ยก็คือหมายเลขยี่สิบแปดนะครับคุณเอิร์ธ
โอ้โห ครับกดไปเลยฮะ
เออ
ยาวๆฮะ
<laughs> สามสี่ห้าโอ้โหหกเจ็ดโอ้โหแปด
หืมอือหือ
สิบสิบเอ็ด
โอ้โหซาลิบาไปแล้ว
โอ้โห แล้วก็โอ้โหเอาฟองโซ่ดิพี่ แต่ไม่ใช่นะ
เท่าไหร่
ต้องอีกใบหนึ่งครับอีกใบหนึ่ง
เท่าไหร่ละ อีกใบหนึ่งเหรอ
อีกใบหนึ่งถึงจะเป็นยี่สิบแปดนะ
ใบ
โอ
อ่าอ่า
้ โอ้ เบนจามินปาวาโอ้ตายแล้วตัวดีๆหายเบิดและตอนนี้ผมก็เหลือกองหลังอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งหมายเลขเนี่ยคือหมายเลขสามสิบเจ็ดนะฮะที่เราจะได้เข้าทีมนะซึ่งตอนนี้เนี่ย
ดวงไม่
แผงหลังผมไม่โคตรกากเลย <laughs> เอาล่ะแล้ว
อาราโฮไง
เอาละเอาละแบกนะเออไป คือสามสิบเจ็ดนะครับตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด
เฮ้ย
สามสิบแปด เอ้าไอ้เหี้ย
สามเจ็ดนี่
เลยทำไง
อันดูอันดูอันดู เอออันดูกลับไปก่อน
โอ้นี่โอ้โห
เออ
คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมนี่ ติดศูนย์คณิตศาสตร์นะครับ <laughs> ต่อไปกองหลังของคุณเอิร์ธครับ
ครับผม
ของจานเอิร์ธได้เป็นเลขห้าเลขสามสิบหกครับเลขสิบสามแล้วก็เลขยี่สิบหกครับไปที่เลขห้าก่อนนะครับ
ครับหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
สี่
แต่ทำไมมันมีแต่ตัวกากไปวะ <laughs> ไปครับ
ห้านี่ ซาลิบาแน่นอนเลย
โอ้โห
บาสโตนี่ให้
คนต่อไปครับหมายเลขสิบสามนะของคุณเอิร์ธโอ้โห
สิบสามครับ
บาโตนี่นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่เดอะแบกของอินเตอร์เลยนะครับผมเออ
อืมเอาละครับหกเจ็ดแปด
ไปครับ แปดแล้วแปดแล้ว
ครับเก้าครับอาราบะสิบ
สิบ อันนี้สิบนะสิบนะ
สิบแล้ว
สิบเอ็ดนะเฮ้ยเฮ้ยดูฟี่นะ
สิบเอ็ด สิบ ดุมฟรีเหรอสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสองอุ้ย
เฮ้ยเอาสิบสาม
แอนตัน สิบสามครับ
ขอซาลิบาซาลิบา
โอ
โอ้โหอูบาเมกาโนอูบาเมกาโน
้ ย โอ้ ไม่ ไปครับต่อไปเลขอะไรครับคุณครับ
เออ อ่ายี่สิบหกครับตอนนี้อยู่สิบสามแล้ว
ยี่สิบหกตอนนี้สิบสามนะสิบสี่สิบห้าโอ้โหสิบหก
อ่าสิบสี่ หกอ่า
โอ้โหสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เฮ้ยอือหือ อุ้ยคารา เฮ้ยมายี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองยี่สิบ
สาม
สามอโลโฮ ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่เลขเลขอะไรนะเลขอะไรนะ
คิมมิช เลขยี่สิบหกครับ
ยี่สิบห้าโอ้โห
ยี่สิบห้าเมตร ใบต่อไป
อยากผมอยากได้ตัวนี้แต่ว่าโอ้โหผมหมดสิทธิ์แล้ว
ใบต่อไปครับคือใบของผมฮะ
แล้วก็ยี่สิบหกครับ โอ้
อือนูโน่เมนเดสเอาว่าได้ด้านข้างแล้ว
ย
<chuckles> เลขต่อไปสามสิบหกครับผม
สามสิบหกนะครับ
อ่าตอนนี้ยี่สิบหกแล้ว
อีกสิบครั้งนะ
ครับ
แล้วเรามานับเข้าดาวด้วยกันนะครับ
โอเคครับ
ไปครับ
สิบอ่า
สามสองหนึ่งสิบ
ไป
เก้า
เก้า
แปด
แปด
หุยโอ้โห
อุ้ยอื้อหือ ไม่เอาดิเอาริมเส้น
เจ็ด
เจ็ดเอออุ้ยหกเฮ้ยอื้อหือ
หก โอ้ยห้า
หกห้าเอา ส
สี่
ี่
สาม
สาม
สอง
สองหนึ่งขอด้านขวา
เอ้ย
ขวา
เหี้ยตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันเลยให้ตายเถอะ
ที่แต่แต่แต่เบนจามินปาวาเล่นแบ็คขวาได้นะ
เอาเหรอฮะ
ใช่ครับ
เอ้ยได้ครบตำแหน่งนี่หว่า
เขาเคยเป็นแบ็คขวาให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะ และตำแหน่งต่อไปครับกองกลางนะครับซึ่งอ่าตามที่บอกนะแผนเนี่ยผมจะเลือกเป็น สี่ สาม สาม นะครับผมแล้วคุณเอิร์ธเลือกเลือกเป็นอะไรครับ
ผมเป็นเอ่อ เหมือนกันนะฮะ <chuckles>
เหมือนกันสี่ สาม สาม นะครับ
เอออาจอาจจะไม่สิ
ซึ่งนั่นหมายความว่านี่เราจะได้หมุนกองกลางเนี่ยสามครั้งนะ
อ่า ครับผมอาจจะไม่สี่สามสามอาจจะไม่สี่สามสามแต่ว่าขอเลือกกองกลางสามตัวฮะ
โอเคครับ อ๋อ อ๋อโอเคครับโอเค
เออ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ของคุณเอิร์ธก่อนแล้วกันนะทีมคุณเอิร์ธนะกองกลางจานเอิร์ธได้เป็นหมายเลขสามสิบเก้า สิบแปดแล้วก็สี่สิบครับมาดูกันครับว่ากองกลางของคุณเอิร์ธเนี่ยจะได้ตัวไหนบ้างนะครับผมซึ่ง
ครับ
แต่ละตัวเลขนี่โหโคตรไกลเริ่มที่สิบแปดก่อนเลยครับสองสาม
ครับ
สี่ ห้า หก สิบหก
สิบหก
สิบเจ็ด
เฮ้ยอื้อหือโอริกาด
อุ้ย ตัวตัวชอบคุณเอิร์ธเขาและหมายเลขสิบแปดครับ
สิบแปด ไพวะเอ้
โอ้ ย
ยเด็กเคนไร
เดแค่ไรครับโอ้โหตัวแรกของคุณเอิร์ธครับและเลขต่อไปของคุณเอิร์ธนะครับก็คือหมายเลขสามสิบเก้าแล้วก็สี่สิบนะซึ่งอยู่ติดกันเลยรีไปตรงสามสิบเก้าเลยด้วยกัน
ตัวชอบเลย โอ้โห
ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นของคุณเอิร์ธทั้งสองใบเลยนะครับผมซึ่งตัวแรกนี่ก็คือ
ครับ จูดเบลลิงแฮม
จาคอบแรมซี่ครับจาก
ให้ตายเถอะ
แอสตันวิลล่า
โอ้โห
แต่สิ่งที่ผมยังไม่เห็นก็คือจูดเบลลิงแฮม
เฮ้ยอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้
เออจาคอบแรมซี่นะ แล้วอีกตัวสุดท้ายครับ
อ่าโอ้โห จะขอบเล็บชี่กัดเงิน
<laughs>
เออ
เออแล้วมาดู
ตัวสุดท้ายครับ
ตำแหน่งคนสุดท้ายครับของคุณเอิร์ธกองกลาง คือผมว่าคิดว่าน่าจะจูดอะ
เอ้ยโอ้โหจูดไปไหนวะ
จูดไปไหน จูดไปไหน
จูดออกแต่ที่แรกเหรอออกแต่ที่แรกหรือเปล่า
โอ้เรียบร้อยครับอันซูฟาตินะฮะส่วนกองกลางผมได้เป็นหมายเลขสิบเอ็ดครับหมายเลขสามสิบแล้วก็หมายเลขสิบสามครับเริ่มจากหมายเลขแรกครับหมายเลขสิบเอ็ดครับ
โอ้โห อ่าเฮ้ยกาวี่คาฮาโนกู
สี่ห้าหกโหเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ
เฮียโอ้โห
เออเฮ้ยบาเบเด้อืมอันนี้สิบเลยบาเบเด้
แล้วต่อไปนี้ ขอตัวดีๆเบลลิงแฮม อุ้ย โอ้จูเลียนแบรนด์ครับ เอาไม่ไม่แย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 ่ต่อไปของผมหมายเลขสิบสามนะครับ
จูเลียนแบรนด์ครับผม
อันนี้สิบสอง
อืมเมริโน็
แล้วก คือแม่งก็ลุ้นอะว่า ขอให้คือไม่ไม่ต้องตัวดีก็ได้นะครับผมคือขอแบบตัวแบบที่มันตรงตามตำแหน่งอะไรก็พอซึ่งตอนนี้ผมอยากได้
เออ อืม
ซี ดี เอ็ม นะครับ
นี่ไงโอ้โห
ซี เอ เอ็ม ฮะ
ไง เกมรุกไงเกมรุก
โอ้ เน้นเกมลุกไปทีและตอนนี้เราก็อยู่ที่การ์ดหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับนั่นก็คือนิโคโลบาเรล่านะแล้วผมบอกไว้เลยว่าข่าวร้ายสำหรับผมก็คือเมื่อกี้เนี่ย จูดเบลลิงแฮมไปแล้ว นะฮะ
<laughs>
<laughs> และต่อไปนี่ยี่สิบแปด
ยังเหลือ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ยี่สิบเก้าครับ
อืม ไม่แย่ไม่แย่
ไม่แย่ไม่แย่
สามสิบอ่ะสามสิบอ่ะ
ใบนี้แหละ นี่คือตัวแบก
ชัวเมนี่หรือเปล่าชัวเมนี่หรือเปล่า
กองหลังของผม นั่นก็คือ เควินเดอะบอยครับ ไป
ไม่มี
<laughs> เควินเดอะปาเต
ได้อยู่ไงได้ ซี ดี เอ็ม อยู่
เดอะบอยมันตกไปแล้วนะ
เออ
เฮ้ยแต่ก็ได้
เออ
ซี ดี เอ็ม ใช้ครับผมเออไม่แย่ไม่แย่
เออผมมือให้พูด
และมาถึงตำแหน่งสุดท้ายครับก็คือตำแหน่งกองหน้าสามคนของพวกเรานะฮะซึ่งเป็นตำแหน่งที่ สำคัญมากๆนะคือตัดสินชี้ชะตาเกมได้เลยนะครับผมซึ่งแน่นอนครับผมให้เกียรติเกตของผมอยู่แล้วนะซึ่งรอบนี้เดี๋ยว
ครับ
ให้ผมก่อนเหมือนเดิม
ฮ่ากำลังจะยกมือไหว้เลยขอบคุณเลย
และกองหลังผมหมุนได้เป็นเลขสิบสาม ยี่สิบสามแล้วก็สามสิบหกครับมาดูกันว่า วงล้อเนี่ยจะให้การ์ดใบไหนกับเรานะครับผมหนึ่ง สอง สามโอ้ยเหี้ย
หนึ่ง อืมสามอัน
โอ้ยคือชาคาราสกิเลียไปแล้ว
ฮะ
อันต่อไปนี้เบอร์สี่ใช่ไหมครับ
<chuckles> ใช่ครับ
สี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้า สิบ
อื้อฮือ อื้อฮื
โอ้โหสิบเอ็ด
อ สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสองต่อไป เฮ้ย <laughs>
แล้วก็โอ้ยตัวตัวนี้ไม่เอาไปไกลๆตัวนี้เอาไปไกลๆสิบสามโอเค
<laughs> เฮ้ย โอ้โฮ
อุสมันเดเบเล่ครับผมและต่อไปครับหมายเลขยี่สิบสามนะครับผมสิบสี่
เดี๋ยวผมนับต่อครับ
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบโอ้โห
เฮ้ย เอ็มบัปเป้ไปแล้ว <laughs>
<laughs> ต่อไปยี่สิบสองครับ
ยี่ ยี่ ยี่สิบเอ็ด ดิ
ยี่สิบเอ็ดโอเค อันนี้ยี่สิบสองแล้วครับ
เออยี่สิบสอง เออ ใช่ครับ
ใบนี้ยี่สิบสองนะ
อา นี่แหละต่อไปนี่แหละ
และต่อไปนี่คือนักเตะของผมแต่ว่า คือผมช็อกกับเอ็มบัปเป้ไปแล้วโห ซึ่งนั่นหมายความว่าผมผมหมดสิทธิ์ที่จะได้เอ็มบัปเป้แล้วนะ
<laughs>
โอ้แล้วยี่สิบสามโอ้โห
<laughs> เฟอร์ราน ตอเรส เออ
เฟอร์รานตอเรสครับโอ้
<laughs>
ผมแย่ผมแย่และการ์ดต่อไปนะครับก็คือหมายเลขสามสิบหกนะซึ่งไกลพอสมควรนะเราก็จะ และกองหน้าของผมก็คือ
ไปครับ
โอ้โห
เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า โอ้โฮ ซื้อเลขก็ถูก <chuckles>
ชื่อเลขมาถือคือเก่า
เออ
กอนซาโล
เรียบร้อย <chuckles>
รามอสครับผมจากปารีสเซ็กชิแบงและของจานเอิร์ธครับผมหมุนได้เลขยี่สิบสาม สามสิบเก้าแล้วก็เลขสิบเจ็ดครับเราก็จะลุ้นไปเลยนะอันนี้ผมจะไม่ตัดนะครับผม
เอ็มบัปเป้ แน่นอน
หนึ่งสอง
นี่ครับ โอ้โฮ ยาเมาไปแล้ว
สามไปแล้วนะอย่าเบาอย่าเบาไปแล้วนะไม่ได้แล้วนะคุณเอิร์ธนะ
<laughs> เออ ให้ตายเถอะ
สี่ ห้า
เออ
หก
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โฮ เดมเบเล่ไปแล้ว
เจ็ด แปดอุ้ยเลวัน
เออแปด อื้อฮือ เก้า โอ้โฮ Rashford
สิบโอ้โห
สิบโอ้โฮ
ตัวตึง
อีก เจ็ด อันครับ
อีกเจ็ดอันครับหนึ่งสองสาม
ครับ อื้อฮือ
สี่
อื้อฮือ
ห้า
อื้อฮือ
หก โอ้
เฮ้ยโอ้โฮ
ย
เรียบร้อย
ไปสองแล้วนะเป้าหมายคุณไปสองแล้วนะครับ
อือ Raphinha อะ
แล้วก็ หมายเลขกองหน้าของคุณเอิร์ธคนแรกครับนั่นก็คือ ลีคังอินครับคังอินลีครับ
ให้ตายเถอะ
โอ้
โอ้ แย่ ๆ ๆ
และหมายเลขต่อไปของคุณเอิร์ธคือหมายเลข
เออ
ยี่สิบ
หมายเลข ยี่สิบสาม ครับผม
ยี่สิบสามครับ
อา สิบเจ็ด แล้วตอนนี้
สิบแปด สิบเก้า
เออ
ยี่สิบ
เฮ้ย
ยี่สิบเอ็ด
อือ
ยี่สิบสอง
นี่แหละ ต่อไปนี่แหละ
ยี่สิบสามครับ
นี่ไง อื้อฮือ <chuckles>
ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ตัวนี้ดีตัวนี้ดี
เออ ตัวนี้ดีนะมีความเร็วเดี๋ยวนะ
เออใช่มีความเร็วผิวนะปั่นโค้งดีคือถ้าดูจาก
ขอซื้อก่อนนะ
line up ของผมกับคุณเอิร์ธเนี่ย
ไม่ต่างกันเลย
ไม่ต่างกันนะแล้วตัวสุดท้ายนะของคุณก็คือหมายเลขสามสิบเก้าซึ่งรองท้ายเลยนะ แล้วมันโอ้โหวินี้
อืม โอ้ยไปแล้วเรียบร้อย
คายฮาวเวิร์ดโอ้โห
เออเดี๋ยวผมจะเดาแล้วว่าสองตัวท้ายมีใคร
อุ้ยแฮร์รี่เคนก็ไปแล้ว
อืมเรียบร้อยโอ้โห
โอ้โหลาฟินยาแล้วก็ใบต่อไป
เป้าหมายไปหมดแล้ว
<laughs> ใบต่อไปนี่คือของคุณเอิร์ธนะครับ
ไป ให้ตายเถอะ
ผมบอกเลยว่าตัวดีนี่หมดแล้วนะ
เอ้ยกองหน้าขอกองหน้า
กองหน้าใช่ไหมครับ
คมๆสักตัวใช่ฮะ นี่แหละคือกองหน้าของผม
สาม สอง หนึ่ง ไป
<laughs> มึงมีขายไหมเนี่ยตัวกินออนเลยอ่ะ
มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ยและนี่ก็คือทีมของผมนะครับผมมาในแผน สี่ สาม สาม Attack นะฮะผู้รักษาประตูเป็นวอชเชเชสนี่ครับ back four ก็เป็นอาราโคกับคิมเปมเป้ยืนเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับแบ็กซ้ายมาติแคทแบ็กขวาเบนจามินปาวาคู่กองกลางครับผมโทมัสปาเตกับมูเชล่าแล้วก็กองกลางตัวรุกเป็นยูเลียนแบลนสามประสานในแดนหน้าครับกอนซาโลรามอสหน้าเป้า หน้าซ้ายฟอรันตอเรสหน้าขวาอุสมันเดมเบเล่ครับส่วนนี้ก็คือ line up ของคุณเอิร์ธอืดอาดนะครับผมมาในแผน สี่ สาม สาม Holding นะครับผมผู้รักษาประตูเป็นยันซอมเมอร์แผง back four ครับอุมบาเมกาโนยืนคู่กับบัสโตนี่แบ็กซ้ายเป็นนูโน่เมนเดสแบ็กขวาเป็นปาวาเหมือนกันนะครับผมกองกลางสามคนครับกองกลางตัวรับเป็นเดคเคนไรส์กองกลางทางซ้ายเป็นแรมซี่ทางขวาเป็นลีคังอิน สามประสานในแดนหน้าครับก็จะมีคอริอาเป็นหน้าเป้านะครับผมทางซ้ายนี่เป็นโกมันทางขวาเป็นอันซูฟาติครับมาครับผมลุยกันครับผมนี่ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะส่วนคุณเอิร์ธนี่ใส่เสื้ออาร์เซนอลนะฮะ ซึ่งบอกว่าคุณเอิร์ธนี่เป็นแฟนตัวยงอาร์เซนอลนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เออ เออ
เออ
ขอให้เข้ารอบลึกๆนะฮะ
เฮ้ยทีมที่ตกรอบแล้วก็ไม่ต้องพูดเยอะนะฮะ
ก็แต่ที่หนึ่งแต่ที่หนึ่งของตารางครับผมเดี๋ยวจะอุดปากคุณเอิร์ธนะครับผมด้วยนี่ครับทีมนี้ครับแล้วก็ให้คุณเอิร์ธเนี่ยหน้าขาวโพลนไปด้วยโอ้โหโขกไปตี ยันซัมเมอร์ เซฟได้ ยังไงนูโนเมนเดสเก็บได้จังหวะสองครับ
สวยครับ เฮ้ย
บัตโตนี่
กองหลังกองหลังผมดีนะ
เฮ้ยจริงเหรอ ไม่เท่าไหร่นี่เห็นอะไรเฮ้ย
ใช่ฮะ
โอ้ตกใจหมดเลย โอ
<laughs> มันไม่ไม่มีมันไม่มีเฉย
้ มันไม่มี skill ยิงไกล
<laughs>
อุ้ย
ไอ้ไม่ได้หรอก
อุ้ยอุ้ยโอ้โหแข็ง
ตัวนี้ฉันใช้ความเร็ว
แข็งจัด แข็งจัด
ดูอัสุปติอัสุปตินี่นี่นี่อัสุปติ
เฮ้ย เกินไปเปล่า
สุปติ
เฮ้ย เหี้ย <laughs> เข้าเฉย
อันซูฟาตี
โอ้ สวยแล้ว
เอ้ยเอ้ย
เอาละครับคุณเอิร์ธนำครับหนึ่งศูนย์โอ้เรา
เอ้ยครับผม
ผิดคาดนิดนึงนะผิดคาดนิดนึง
เอ้ยพี่บูมนี่ประมาทหรือเปล่า
เออ
ประมาทผมเกินไปแล้วคิมิลี่โคมอง
เออเออ
แอะ
โอ้โอ้โอ้โอเค
โอ้โหแข็งแกร่ง โอ้โหคิริยานคิมเบเบ้
ตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นก่อน
คิมเบเบ้คิมเบมเบ้คิมเบมเบ้คิมเบมเบ้
นี่ไงเรนชิงหนี ยังไงครับสุดเส้นอย่างนี้ สุดเส้นอย่างนี้โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเกือบเกือบรับหน้าเออ
เกือบเกือบ
เหมือนกันเลย
อุ้ย
เกือบเลย
อุ้ยแล้วจะจบครึ่งแรกแล้วครับคุณเอิร์ธนำอยู่หนึ่งศูนย์ โอ้ยแล้วเราจบตรงนี้ครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งที่คุณเอิร์ธขึ้นนำผมนะครับโอ้โห
เอ้ย
ลุยกันต่อ
ก็ธรรมดาครับก็ธรรมดาครับ
<laughs> โอ้ยเกมยังไม่จบ
ขอ ขอ
อุ้ย
เนี่ยเดี๋ยวก็จบครับเนี่ยอาซูฟาตีทำเหมือนเดิม
ไปไหนครับไปไหนครับไปไหนครับ
เออ นี่ไง นี่ไงแข็งแกร่ง
โอ้สัโอ้โห
โอ้โห มีความความแข็ง
โอ้ฟาฟาฟาตี้นี่การ์ดการ์ดตัวบั๊กป่ะนี่
การเงินนะ
เฮ้ย โอเคโอ้โห
เราเรียกว่าเราเรียกว่าลูกชุลมุนนะ
นี่แหละ
กดไปติด เอา เฮ้ยจูเลียนบรันจูเลียนบรันช์บรันช์
ยังไง นี่ไง นี่ไง
เฮ้ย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 อื้อหือเป็นไงล่ะลามอส
โอ้ย ข้ามคานโอ้หกสิบแปดนาทีแล้วครับตอนนี้โอ้ตาย
ลามอส ลามอสลามอสลามอส
ตายกูตาย ลามอส
รามอสเฮ้ย
นี่ไง นี่ไงเอ้า
ทอเรสอีกแล้ว
โอ้ตอนนี้
ทอเรสสองเอ้า
อ่ะ
เกือบ
โอ้แปดสิบเจ็ด
เกือบ
แปดสิบเจ็ด อ่ะ โอ้
เออ
ยยันตอเลสโอ้
แปดสิบเก้าแล้ว รับรับรับจ๋าเลยรับจ๋าเลยทีนี้
โอ้ โอ้ทดสองนาทีครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกมนี้นี่สองนาทีคือสองวิ จะโมงอ่ะอย่าบอกนะ
โอ้ โอ้ไม่เอาบอลโอ้โหเรียบร้อย แตกตั้งแต่ อี พี แรกครับตั้งแต่เกตคนแรกนะฮะโอ
เนี่ยเก๊กเก๊ก
้
เก๊กให้ดูเก๊กใส่กล้องให้ดูฮะ
และนี่คือสุ่มการ์ดจัดทีมนะครับผมเพื่อที่จะมาแข่งกันนะกับ Influencer FCmobile นะท่านแรกเนี่ยก็คือจานอื้ออ่านนะครับท่านต่อไปอยากให้เป็นใครนะครับผม คอมเมนต์ได้นะแต่ว่ามี spoil นะครับผม คนใกล้ตัวผมนี่แหละครับ แต่ไม่บอกว่าใคร
ไม่มีใครรู้เลย
ไม่มีใครรู้
ครับผม
และนี่คือบทลงโทษนะครับผม โอ้โห
โอ้โห พอละมั้ง <laughs> สงสารสงสาร
คือ ถ้าคือมันจะมีบอมหน้า กับทาหน้านะครับ การทาเนี่ยก็คือรูปรูปโป๊ะโบ๊ะ
ครับ อ่า อ่า
แต่ถ้าบอมเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม
ครับครับครับ โอ้โหหล่อขึ้นมาเลยวะ <chuckles>
และ ถ้าชอบ อย่าลืมกด LIKE กด SUBSCRIBE ช่อง BoomCH นะครับ วันนี้ขอบคุณจัด earthuedard คุณเอิร์ธฝากช่องหน่อยครับผม โอ้
ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้แล้วก็กดติดตามคลิปของจัด earthuedard กันด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับสุ่มการ์ดแข่งกัน โอ้วันนี้ขอไปล้างแป้งก่อนนะครับผม <coughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ